ค่ะ หลักสูตรบัญชีบัณฑิตนะคะ สามารถผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ อีกทั้งอาจารย์ในหลักสูตรดำรงตำแหน่งทางวิชาการ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ และอาจารย์หลายท่านกำลังศึกษาในระดับปริญญาเอกหลายท่านค่ะ
ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ศึกษาหลักสูตรบัญชีบัณฑิตนี้นะคะ สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดสิ่งแรกก็คือประทับใจในสถาบันนะคะ อาจารย์ทุกท่านมีความสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ได้เป็นอย่างดี นอกจากกิจกรรมด้านวิชาการแล้วนะคะ ยังมีกิจกรรมเสริมทักษะต่างๆ ในการดำเนินชีวิตเพื่อที่จะก้าวไปแข่งขันในตลาดแรงงานได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ และขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ มาเป็นครอบครัวบัญชีราชภัฏกาญจนบุรีกันเยอะๆค่ะ
Sina has been studying here Bachelor of Accountancy. I impressed on teaching, good teacher and cute friend. The most important of quality accountant. Invite to come and study accounting course. A university close to home, a university for the people, so inseparable for everyone.
นักศึกษาที่จบจากหลักสูตรบัญชีบัณฑิตของเรานะคะ สามารถไปประกอบวิชาชีพในอาเซียนได้ และนักศึกษาสามารถไปทำงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนได้ ซึ่งทุกธุรกิจจะต้องมีพนักงานบัญชี
สวัสดีค่ะ นางสาววรการแข็งแรงค่ะ เข้าศึกษาบัญชีบัณฑิต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ประทับใจในหลักสูตรบัญชีมากค่ะ เพราะว่าได้เรียนรู้หลากหลาย แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะค่ะ อาจารย์ก็เป็นกันเอง ยังไงอยากเชิญชวนให้น้องๆมาเข้าเรียนหลักสูตรนี้นะคะ เพราะว่าในอนาคตพี่เชื่อว่ามันจะสามารถทำงานได้หลากหลายมากกว่าค่ะ
กับผมร้อยโทเอกชัยนิยมวงศ์จบการศึกษา หลักสูตรบัญชีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายทหารฝ่ายการเงินกองพันทหารใหญ่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ก็อยากเชิญชวนน้องๆทุกคนที่กำลังลังเลอยู่ว่าตอนนี้จะเลือกเรียนคณะใด ขอแนะนำให้น้องๆเลือกเรียนในหลักสูตรบัญชีบัณฑิต เพราะเมื่อจบมาแล้วสามารถเลือกทำงานได้หลากหลาย